โอเคครับพี่
โอเคครับเดี๋ยวขอเปิดเพลงก่อน
พี่ดาบไปไหนวะ หวานเกินเลยดิไอ้เหี้ยแหลม
แต่เหมือนมีคนหายไปไหมครับตรงนั้นเหมือนจะหายไปสองคน
หวานเกิน
แรกๆก็แบบนี้แหละครับ
โอ้โห
หวานทุกคู่อะ
8M เดี๋ยวเขาดูนะเดี๋ยวจะมีภัยพิบัติมา
และแล้วก็ รู้ว่าคนที่จบ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
กัน ไป ด้วยคำที่บอกว่าเราจะมาพบกันใหม่ มักจะไม่ได้พบกันอีก จากกันคราวนี้ไม่อยากให้ดูโหดร้าย รู้ดี ไม่มีอะไรใจร้ายทุกคนคิดจะไป
เย้น่ารักจัดน่ารักจัด
แต่ปิดและซ่อนมันเอาไว้ เธอจะรักใครมากสักหนึ่งคน Hey yeah และพ้นแค่เขาจะไป เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอมแม้แต่ปล่อยให้
พี่ผมดูดบุหรี่แป๊บหนึ่ง
โอเค พี่ขอร้องเพลงก่อนนะ อย่างที่ฉันกำลังที่เจอเธอ เจ็บช้ำด้วยความเต็มใจ ขอแค่สักครั้งที่ยังน้อยเธอสุขใจแม้ทำได้เพียงตอนสุดท้าย ก่อนจะลาไม่ว่าเธอจะพูดอะไร แค่ไหนก็ยอมโดยดี และแล้วก็รู้เมื่อเธอเอ่ยปากบอกฉัน รู้ ว่าความรักคงต้องการมีระยะบางอย่าง แปลว่าจะให้เราห่างกันไป จากกันคราวนี้ไม่อยากเป็นคนใจร้ายรู้ที ไม่มีอะไรใจร้ายทุกคนคิดจะไป แต่ปิดและซ่อนมันเอาไว้ ถ้าเธอรักใครมากสักหนึ่งคน Hey yeah และผลคือเขาจะไป เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอมแม้แต่ปล่อยให้เขากังวลแม้แต่น้อยจะเท่าไรยินดีให้เขานั้นเดินไป อย่างที่ฉันกำลังที่จะทำ เจ็บช้ำด้วยความเต็มใจ ขอแค่สักครั้งที่อย่างน้อยเธอสุขใจแม้ทำได้เพียงตอนสุดท้ายก่อนจะลาไม่ว่าจะพูดอะไร คำไหนก็ยอมโดยดี ถ้าเธอรักใครมากสักหนึ่งคน Hey yeah และผลคือเขาจะไป เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอม เอ้า จำท่อนผิดจบแล้ว ขอโทษครับขอโทษครับเบอร์เบอร์
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอเคครับ
ไปต่อไปต่อ
เบอร์นิดนึงฮะโอเคฮะหึว่าไง
พี่ ผมเต้นอยู่เห็นยัง
เราอยากฟังเพลงอะไร
ผมเต้นอยู่เห็นยังเนี่ย
เห็นอยู่แล้วเราอยากฟังเพลงอะไรพี่ให้เราเลือกอะ
ผมหาแป๊บ พี่ผมไม่มี YouTube Premium
คืออะไรเนี่ย
อยากฟังภาวินี คำทุกคำที่เธอพูดมายังค้างคาและฉันไม่เข้าใจคิดทบทวนมาเท่าไรยังไม่เข้าใจความหมายของมัน
ขอเพลงนี้ก่อนแล้วกันยังร้องไม่ได้เลยเพลงนั้นน่ะ
ล่ำลากันในวันนั้น
พร้อมเดินจากไปพร้อมแล้ว เตรียมใจเอาไว้ก่อนแล้ว
เกือบลืมไปแล
แค่ยังทนไม่ไหว
้วว่าเธอเคยรัก
เอา
เฮ้ย
กัน
แล้ว
เดี๋ยวแบ่งตังค์ให้เงียบก่อน
มาก่อน เอา เอามา
เดี๋ยวเขาไม่จ่ายตังค์พี่ไงเองต้อง เงียบก่อนโอเคไหม
ลองดีๆลองดี
โอเคน่ารักมาก เธอ อยู่ตรงนี้ อยู่กับฉัน แค่ได้มีแค่เราสองคน
ที่น้ำหกด้วย
แต่ต่อจากนี้ คงทำได้เพียงแค่ภาวนา ภาวนาไปก่อน รู้ดีว่าถึงฝืนไปคงเท่านั้นเพราะความเป็นจริงไม่ใช่ความฝัน ภาวนา ภาวนาไปก่อน รู้ดีว่าถึงฝืนไปคงเท่านั้นเพราะความเป็นจริง เธอไม่ได้รัก กัน เพลงเศร้าไหม พร้อมภาวนาพร้อมแล้ว เตรียมใจเอาไว้ก่อนแล้ว แค่ยังทนไม่ไหว แต่ตอนนี้ แค่ได้มีแค่เราสองคน แต่ต่อจากนี้ คงทำได้เพียงแค่ภาวนา ภาวนาไปก่อน รู้ดีว่าถึงฝืนไปคงเท่านั้น เพราะความเป็นจริงไม่ใช่ความฝัน ภาวนา ภาวนาไปก่อน รู้ดีว่าถึงฝืนไปคงเท่านั้นเพราะความเป็นจริง เธอไม่ได้รักกัน คุณมีเพลงที่ชอบฟังไหมฮะ
พี่อยากฟังเพลงไม่คิดถึงกันเลย
ฮะ ร้องไม่เป็นนะดิไม่เคยฟัง
ถ้าเธอสุขใจจะเดินกับใคร ให้รู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยเจอเหงา ไม่คิดถึงเล
พี่ไม่เคยฟังเลยอ่ะ
เฮ้ยชอบเพลงนี้มากเลยอ่ะไม่ได้ฟังนานแล้วร้องให้ฟังหน่อยดี
ย อ๋อ เห็นเธอกับเขาทีไร หัวใจยังรู้สึกเฉยเฉ
นี่ครับลองให้ฟังอยู่
ร้อง
ย
เลยครับร้องไม่ได้เลยเพลงเนี้ย
ไม่คิดถึงเลยฉันไม่เคยคิดถึงเธอทุกวัน วู้ฮู้
มีเพลงอื่นอีกไหมที่อยากฟัง
แป๊บนะเดี๋ยวมา
น้องชายพี่มีเพลงอื่นที่อยากฟังไหม ไม่มีเนาะ
พี่ไม่คิดถึงกันเลยโคตรเพราะฟังดิพี่
เดี๋ยวหลังจากนี้พี่ไปฟังมาโอเคไหมแล้วพี่จะมาร้องให้ฟังโอเคไหม
เธอรักกันบ้างไหมตอบฉันท
เฮ้ย เราใช่คนที่ขอีพี่ขอเพลงพี่ไหมวันแรกที่เราเจอกันอะ
แค่ว่าเธอยังมีใจหรือไม่ได้โปรดกับฉันอีกครั้ง
เพลงวอนอะ ใช่ไหมใช่เราไหม
ให้แน่ใจ
โอเคไม่ใช่แล้ว
เธอคิดจริงจังอย่าปล่อยให้ฉันต้องคิดไปเอง
เฮ้ยเดี๋ยวเขาไม่จ่ายตังค์พี่
แค่ครั้งหนึ่งที่อยากฟังบอกให้ชัดเจนสักครั้งวันนี้พี่ร้องเพลงอะไร
เดี๋ยวเขาไม่จ่ายตังค์พี่ โยบอยทีเจ
รักคนที่เขาไม่ได้รักเรา มันก็ต้องเสียใจซะเปล่า
โอ้ เฮ้ยเอ็งไม่เครียดพี่จะร้องเพลงได้ไงเนี่ย
อึบเงียบอึบ
น่ารักมากถ้าเงียบอะถ้าเงียบคือคนน่ารักเลย
ตัง เอาตัง
ได้รอไปก่อนนะ พี่หาเพลงก่อนแล้วกันเอ็งว่าเพลงอะไรบ้างที่มันเหมาะกับที่เนี่ย ภาพเธอยืนโบกมืออยู่อีกฝั่งถนนยังจำวันที่อำลา เธอบอกแก้มบนว่าห่มผ้าให้หนาๆเวลาที่อากาศหนาวกี่วันแล้วหนาวเวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนาววันที่รอคอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วง ส่วนเธอนั้นฉันขอวอนฟ้าและวอนเจ้า ช่วยดูแลเธอ ที น้องชายพี่ อากาศเริ่มเปลี่ยนไปคิดถึงวันที่พิงไฟ
เปลี่ยนไปคิดถึงวันที่พิงไฟ
ในช่วงเวลา
ในช่วงเวลาเช้า
เช้าหยุดก่อน สัญญากับสายลมหนาวจะเอาความฝันไปวางไว้บนตักเธอกี่วันแล้ว
แป๊บนึง ฟังเพลงอยู่
หนาวเวลาคิดถึงทุกครา
คิดถึงทุกคราน้ำตาคลอ
น้ำตาคลอ กี่คืนแล้วหนาววันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอนฟ้า วอนเจ้า ช่วยดูแลเธอ ที คือเสียงอะไรอะก๊อกก๊อกกึกกึกเนี่ย
เอกเอกเอก
กี่วันแล้วนะ เวลา
ลาคิดถึงทุก
ถึงทุก คราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วนะ
คาน้ำตา คอ
วันที่เรา คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้น ฉันขอวอนฟ้าวอนเจ้า ช่วยดูแลเธอ ที ปลาพี่เต็มแล้วกระเป๋าเลยเอาปลาพี่ไปไหม
136พี่เลขอะไรเดี๋ยวเอาเหยื่อให้
เอามาแค่14อันพอ ฟรีเลยดิตกปลาก็ได้ฟรี
พี่เลขอะไรเนี่ย
สี่สามตัว น้องต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีเราไม่ค่อยสบายอยู่อ่ะคนจ้างครับ
ครับครับไม่เป็นไรครับ
โอเคครับโอเค
พี่
ฮะ
พี่อยากฟัง ฉันคือดวงจันทร์
โอ้ยทำไมขอเพลงยากยากอ่ะ
ดวงดาวมากมายบางเบาอยู่เต็มท้องฟ้าแต่ไม่เคยจะเห็นว่ามีใครงามได้เกินกว่า
น้องน้องอาร์ตอยากฟังเพลงอะไรไหมน้องอาร์ต
เธอ
อะไรนะครับพี่
ส่วนเธอที่เป็นเหมือนโลกทั้งใบส่วนฉัน
น้องอาร์ตอยากฟังเพลงอะไรไหมช่วยช่วยกันเลือก
เดี๋ยวแป๊บนะครับขอคิดแป๊บนึงครับพี่
ที่มีเพียงแค่หัวใจ
อยากฟังอะไรนะครับ
ที่ได้ตัวเธอเราต้อง
แป๊บแป๊บนะครับขอคิดแป๊บนะครับ
ได้เลย
ทำไงโอ้ my love
ปรงใจครับปรงใจ
ลงใจเหรอ
เปรียบตัวฉันเป็น
ปรงครับปรง
ลงเพลงอะไรอ่ะ
เหมือนตะวันและเปรียบตัวเขาเป็นเหมือนดวงจันทร์
ต้องไปหัดร้องนะครับเพลงเนี้ยเพื่อนผมเพลงประจำตัว
ได้ครับ
อย่างนั้นคง
เลยครับ
จ้างเลย
ไม่มีวันเธอจะมอง
แล้วพี่คนจ้างอยากฟังเพลงอะไรไหมครับเกรงใจเกรงใจครับพี่ไม่ได้เลือกเลย
มา
เออ
ให้หนูเลือกเหรอ
ผมฟัง
ตอนหมุนรอบตัว
ใช่ใช่ คุณเลือกเลย
อ้ามพอ
เธอแต่
พี่ฟังแนว
จะร้อง
เธอก็
ไหน
เพลงพอจะร้องเพลงนี้เป็นไหมครับ
มองแต่เขาเราเออ
เพลงอะไรครับ
วันที่ พร้อมไปด้วยเลิศเลอต่างจาก
You and I ครับหรือไม่ก็ไปหมี่ครับ
ไม่มีอ๋อเพลงพี่สาวหนูเหรอ
ฉันโอ้จัน
ใช่ครับร้องได้ไหมครับ
ทร
โอ้โห
โอ้รู้จักด้วยเหรอครับเนี่ยโอ้แต่เพลงเขาดังอยู่แล้ว
า
โอ้
เพลงพี่สาว
โอ้ยฟังจนเบื่อแล้วฟัง
You love me and I love you อยากบอกว่า
ทุก6 โมงเย็น นะครับผมฟังเบื่อเลย
อืม
what you mean listen to me ได้ไหม
แต่หนู ไม่ ได้ไปทำงานเลยเดี๋ยวพี่เขาจะไล่หนูออกแล้ว
Nobody เอา nobody you will we may you me
เฮ้ย
อ๋อพี่ร้องเพลงแบ่งตังค์ด้วย
ไปมีเหรอครับ
ครับผม
ร้องยังไงแล้วล่ะลืมแล้วเนี่ย
พี่ดับร้องยังไงพี่
เอ้ยเอ็ง งอนเหรอเงียบทำไม น้องชาย น้องชาย อย่างอน
อ้าวพี่ชายผมเงียบเลยครับ พี่
โอเคไม่งอนแล้วครับโอเคแล้วอย่างนี้คือโอเคแล้ว
พี่
เออว่าไง โอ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 นะ
เอา
โอเคไหม เอาว่าอะไรอีกอะ ปีใหม่ไปมีอะเหรอใช่ไหมฮะ
นี่นี่นี่ผมมี
โอ้โห
ครับใช่
ลูกโป่ง
ยังร้องไม่ไอ้นี้เลยอะ
เห็นว่ามีใครงามได้เกินกว่าเธอ พี่ร้องให้ฟังดิ
ร้องได้แบบไม่มีเพลงอะ
ส่วนเธอที่เป็นเหมือนโลกทั้งใบ
เฮ้ย
ส่วนฉันที่มีเพียงแค่หัวใจ
เงียบก่อน
อยากฟังอันนี้ร้องให้ฟัง
ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ได้เจอใคร
โอ้โห
ที่เขาจะไม่หายไปรู้ใช่ไหมเธอฟังเพลงนี้ เมสเซจเฮ้ย <laughs> เมสเซจไอจีที่ว่าไงด่ะลืม เมสเซจไอจีมาที่ให้ต้องรอ ไม่อยากจะต้องเหงาอีกปี หนูร้องไม่พอเท่าพี่สาวหนูเลยครับพี่ลองต้องให้พี่สาวหนูมาร้องน่ะ
โอ้โห
อ๋อฟังบ่อยแล้วครับไม่ใช่ผมอะ
ใช่เหรอ อ๋อ จริงเหรอฮะหนูไม่ได้ไปเจอพี่เลยพี่เขาเลย ฟังบ่อยแล้วเหรอครับ
โอ้ครับพี่
ฟังบ่อยแล้วเหรอครับ
ให้เรียกไอจีแล้วเจอเธอบอกว่าเซฟไฟปากบอกไม่เป็นไรหรอกเธอแค่อยู่คนเดียวในเส้น
เพื่อนผมมั่วครับ
อ๋อ
ไว้แล้วเธอจะคิดถึงเส้นไหม
เดี๋ยวไว้หนูไปทำงานแล้วเดี๋ยวหนู
ที่ใจไม่มีคนคอยมาด่าใจเธอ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 เพลงเธอด่า
ชวนพี่สิกมาเที่ยว
อะอะไรนะ
ถ้าเธอเล็กมาด่าฉันก็ยอม
เดี๋ยวไว้หนูไปทำงานแล้วเดี๋ยวหนูชวนพี่สิกมาเที่ยวที่นี่
โอ้โห
หนูอยู่ดูไอ้นี้ด้วยกันเลยครับในไอเนี้ย
รอเธออยู่ที่เสาวรีชัยเธออยู่ที่ปิ่นเกล้า
วัดเอ็นนะครับ
ฉันนั่งรอคนไม่มีใจแค่อยากชวนเธอออกไปกินข้าว
เฮ้ย
พี่ร้องเพลงนี้ปิ่นเกล้า
เดี๋ยวพี่เลือกเพลงให้เขาก่อนดีกว่าเขารอ
เธอ
น้องตาม
นานแล้ว
ด่าฉันว่าไอ้คว
มึงบอดไหมล่ะมึงขับไปไหนน่ะ
มามามา
ายเธอไม่ต้องการเจอ เธอไล่ฉันไม่ตายเธอบอกเราไม่ควรจะ
พี่ดับน้องเลิฟมาพี่น้องเลิฟพี่มา
มามามาเพลงนี้แหละ
เจอกันอีกเลย
แบ็คคุยกับพี่ดับหน่อยแบ็ค
โหลพี่ดาพี่ดาพี่ชาย
โอ้โห
น้ำตาตกลงจอกจากบอกมันจังสิพอพอสิฆ่าคนอย่างมึงให้ตายไปจากใจ
ฮาโอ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 สิให้ไปยินดีอิหยังกำลังสิตายมึงฮู้บ่ บ่ได้สนมันสิเหมือนแดงก็สร้างเถาะ บ่ไป
โอ้ยโอ้ยเอ้า
เยี่ยม ตามระเบียบเซ็ตเขาจนได้ ญาติผู้ใหญ่คือสีหน้าบ้านปานกระด้ง เอ็งร้องได้ด้วยเหรอเพลงเนี้ยน้องชายพี่
พี่รู้จักมิ้นท์ไหมคนชื่อมิ้นท์น่ะร้องเพลงเพราะ
เดี๋ยวขอร้องเพลงก่อน น้ำตาตกลงจอกจากบอกมันจังสิพอพอสิฆ่าคนจังมึงให้ตายไปจากใจ เครียดให้คัก เบิดเหล่าจักว่าจักใครก็ยังบ่ไป ยังบ่ตายไปจากใจ จากเธอโอ้ มาเมื่อยเธอเบื่อสิกินฮอดก็ได้แต่กอดเสาเทียงแนมไปกองเฟียงก็เห็นแต่หน้า
โอ้ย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 
ขาวเมาก็เมาพอตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่ากูคือทอดเขาโอ้ยมันเจ็บเพราะปานสิใจขาดพัดไปกับสายลมซาหลิวหลุดไปคือว่าวที่เอาขึ้นบ่ได้ ให้เราเข้าปากสมัครจนน้ำตาไหลห้องเอิ้นใส่เสียง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มาเด้
เฮ้ย เฮ้ย
อขวัญเอ่
ดูท่าเดี๋ยวท่าเขากวนตีนอ่ะ
ย
เฮ้ย
นะร้องน้องทุกแนวเลยครับวันนี้ น้องชายพี่เงียบเกินไปอ่ะพี่กลัวแล้วเนี่ย ส่งเสียงนิดนึง โอเคโอเคโอเค น่ารักมาก
ไอ้แบลปลามาดิ
น้ำตาตกลงจอกจากบอกมันจังสิพอสิฆ่าคนจัง
เอามา10 ตัว 631
เอ้า
มึงให้ตายไปจากใจ
ผมไม่มีตังค์นะพี่งั้น
631 631
เขียดให้คักคักเบิด
ขอค่าข้าวได้ไหม
เออ 631เอามา
เหล่าจักว่าจักใครก็ยังบ่ไป
ตังค์ไม่มีตอนเนี้ย
631 631
ยังมีไม่ถึง10 ตัวเลย
ยังบ่ตายไปจากใจ
รอก่อนได้ไหม
อ่ะ
จาก
โอเค
เธอ
คือตอนนี้ผมขาลงอ่ะหมดตูดเลย
โอ้ ย มาเมื่อยเธอเบื่อสิคินฮอดก็ได้แต่กอดเสาเทียงแนมไปกองเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาพอตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่ากูคือทอดเขาโอ้ย มันเจ็บเพราะปานสิใจขาด หลิวหลุดไปคือว่าวที่เอาขึ้นบ่ได้ ให้เราเข้าปากสมัครจนน้ำตาไหลห้องเอิ้นใส่เสียงมาเด้อขวัญเอ๋ย
ไอ้แบ็คเปิดแพ็คยังน้อง
ตังว่าจะเปิดพรุ่งนี้
เออยังไม่ต้องเปิดอ่ะ
แต่พรุ่งนี้น่าจะต้องเปิด
เที่ยงเที่ยงอ่ะเที่ยงเที่ยงอ่ะ
เพราะว่าตังค์ไม่มี นั่นแหละเที่ยงเที่ยงบ่ายๆ
โอเคฮะ
พี่เคยฟังขนส่งไหมของพี
ปีเสดิร์ด
ของพีซิก
ไม่เคย
เลิก